ตัวนี้นะครับคือเจ้าตะวันแดงอายุ2 ปีนะครับ เป็นลูกชายมาริโอนะครับ แม่เป็นลูกสาวเจ้ารัก ตัวนี้จะค่อนข้างไปทางเจ้ารักนะเจนะ
ถ้าถามว่าเหมือนเจ้ารัก
เนาะเหมือนนะ
พี่ขึ้นรถมามันดิ้นเหรอคะ ดิ้นใช่ไหมโอ้ดูสงสารมากเห็นขาหลัง รถบอดีใช่ไหม
รถบอย
โอ้หนูก็สงสาร เอารถไปที่หลังเนาะเดี๋ยวขายน้ำเชื้อวัวได้ก็ได้ป้ายแดงแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ไปทางเจ้ารักจะเยอะ
ใช่ครับแต่ก้อยหูสวยนะผมสังเกตดีผมจะย้ำซึ่งเรื่องก้อยหูของงัวนะครับเพราะปัจจุบันหลายตัวผมเห็นก้อยจะทิ้งเสน่ห์ของอินดูทรงครบๆแล้วมันจะสวยครับ
นะคะ ตัวนี้เนื้อหนังดีนะพี่กระดูกดีเนื้อหนังดีนะคะ
ใช่ใช่
สีก็ดีนะคะแดงแดงสวยแดงไม่มีกะเลยเดี๋ยวถ้ามันนี้มันจะเข้มกว่านี้นะคะงัวนี่ได้2
กระบาลเก่งด้วย
ขวบกว่าไหมคะป๋า
2 ขวบพอดีครับ2 ขวบพอดี
กว่าเนาะ 2 ขวบเนาะ
ครับ
ทรงหูดีเชียวเนื้อหนังดีนะคะเนื้อหนังดีเชียวแหละหนูใช้คำว่างัวเป็นงัวหนังดีนะคะหนังย่นหนังอะไรดีจังเลย
นี่ถือว่าขนาดสำเราตัวนะเจนะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าอ้วนนี่จะหนากว่านี้เยอะเลยครับ
ใบก็ก้อยสวยก้อยบิดสวยแล้วก็ลูกหยิกตรงกลางใบนะคะหยิกในสวยงาม
ก้อยสวยก้อยสวย เขามีลูกเล่นดีครับ
ลูกเล่นหยิกในกลางในสวยงามกระบาลเหมาะเจาะค่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่หนูมองว่าต้องใหญ่
เนาะใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
นะต้องใหญ่ต้องใหญ่ต้องใหญ่เปี่ยวตั้งตรงสวย นะคะครบเครื่อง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 อีกหนึ่งตัว ฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้รับทับจริงที่บ้านหรือว่ารีดน้ำเชื้อคะ รีดน้ำเชื้อเนาะโอ้ โอ้ ก็ครบเครื่องอันนี้เราก็พูด
สวยสวยตัวนี้ใช้ได้
น้ำเชื้อมีมาขายด้วยฝากใครสนใจก็2,000 เท่านั้นเอง15 หลอดไปอุดหนุนกันได้
15 หรอ ได้ครับ
นะคะ อุดหนุนกันได้เลยฝากไว้นะหนึ่งตัวตัวนี้ เข้าท่าเข้าท่าสวยเชียวแหละ ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปครับเจ้าตูมตามครับตัวไหนครับ